10 อันดับหลุมดำที่อยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด ในจักรวาลของเราเต็มไปด้วยหลุมดำอยู่มากมาย และส่วนใหญ่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย แต่เป็นไปได้ที่เราจะสามารถค้นหามันได้จากปรากฏการณ์เลนส์ความโน้มถ่วง ในขณะเดียวกันหลุมดำที่อยู่กันเป็นคู่กับดาวฤกษ์หรืออยู่กันเป็นอย่างเป็นระบบนั้นจะค้นหาได้ง่ายกว่ามาก ดังนั้นรายชื่อหลุมดำที่อยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด 10 อันดับที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ ส่วนใหญ่จึงเป็นหลุมดำที่อยู่ร่วมกับดาวฤกษ์หลายๆดวง อันดับที่ 10 Sagittarius A Star สถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของหลุมดำมวลยวดยิ่งซึ่งมีขนาดมหึมา มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ราว 4.3 ล้านเท่า และที่นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าทำไมถึงมีหลุมดำซ่อนอยู่นั้นก็เป็นเพราะมีการแพร่คลื่นวิทยุจำนวนมหาศาลออกมาจากจุดนี้ รวมถึงผลจากการสังเกตการณ์ของกลุ่มดาวฤกษ์จำนวนมากที่เคลื่อนที่อยู่รอบๆจุดศูนย์กลางแห่งนี้ โดยเฉพาะวงโคจรของดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า S2 ซึ่งใช้เวลาในการโคจรครบรอบหลุมดำทุกๆ 16 ปี และครั้งเมื่อมันเข้าใกล้กับหลุมดำมากที่สุด มันจะกลายเป็นหนึ่งในวัตถุทางดาราศาสตร์ที่เคลื่อนที่ได้ไวที่สุด โดยเฉพาะในปี 2018 นักดาราศาสตร์พบว่า S2 เคยทำความเร็วสูงสุดถึง 7,650 กิโลเมตรต่อวินาที และอยู่ห่างจากขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำเพียง 120 AU และนอกเหนือจากดาวฤกษ์จำนวนนับพันๆดวงที่โคจรรอบสิ่งที่มองไม่เห็นนี้แล้ว ก็คาดว่ายังมีดาวมืดจำพวกหลุมดำ ดาวนิวตรอน และดาวแคระขาวอีกจำนวนมากเช่นกันที่โคจรรอบหลุมดำมวลยวดยิ่งแห่งนี้ Sagittarius A Star ตั้งอยู่ที่ใจกลางดาราจักรกังหันทางช้างเผือก อยู่ห่างจากโลกประมาณ 25,600 ปีแสง ใกล้ๆกับชายแดนของกลุ่มดาวคนยิงธนู และกลุ่มดาวแมงป่อง อันดับที่ 9 GRO J1655-40 สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งอยู่ของระบบดาวฤกษ์คู่ ที่สหายของมันอีกดวงได้ตายจากไปนานแล้ว และเหลือซากทิ้งเอาไว้กลายเป็นหลุมดำดาวฤกษ์ วัตถุทั้งสองนี้ใช้เวลาโคจรรอบกันทุกๆ 2.6 วัน โดยในส่วนของดาวฤกษ์ที่สังเกตเห็นได้คาดว่าน่าจะเป็นดาวฤกษ์ประเภท F อีกทั้งระบบดาวดวงนี้ถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าไมโครควซาร์ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหลุมดำมวลยวดยิ่ง ซึ่งปกติจะอยู่ที่แถวๆใจกลางของกาแล็กซีและเป็นแหล่งพลังงานอันยิ่งใหญ่ของควซาร์ที่ได้ปลดปล่อยเอาลำเจ็ตของอนุภาคต่างๆออกมามหาศาล ในขณะที่หลุมดำแห่งนี้ก็เช่นกัน มันได้แอบกลืนกินมวลก๊าซของสหายดาวของมันเข้าไป และในอีกทางหนึ่งมันก็ปลดปล่อยมวลบางส่วนออกมาด้วย หลุมดำแห่งนี้มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ราว 5.31 เท่า และเคลื่อนที่ผ่านทางช้างเผือกด้วยความเร็ว 112 กิโลเมตรต่อวินาที ในกลุ่มดาวแมงป่อง ห่างจากโลก 11,000 ปีแสง อันดับที่ 8 GS 2000+25 นี่คือระบบดาวฤกษ์คู่อีกเช่นเคย แม้นักวิทยาศาสตร์จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมันไม่ค่อยมาก แต่ก็พอทราบได้ว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะมีหลุมดำซ่อนตัวอยู่อย่างแน่นอน เนื่องจากตรวจพบการแผ่รังสี X ออกมา ซึ่งในอีกทางหนึ่ง นักดาราศาสตร์จะเรียกดาวประเภทนี้ว่า X-ray binary ซึ่งจะเกิดขึ้นจากการที่สหายดาวของมันอีกดวง คือดาวนิวตรอนหรือหลุมดำได้สร้างจานพอกพูนมวลออกมา พร้อมกับปลดปล่อยอนุภาคพลังงานสูงออกมาจากขั้วดาว ดังนั้นหลักๆ ระบบดาวดวงนี้จึงประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ที่คาดว่าน่าจะเป็นดาวฤกษ์ประเภท K หรือดาวแคระแดง ซึ่งมีมวลราวๆ 0.5 เท่าของดวงอาทิตย์ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมจึงมีการแผ่รังสี X ออกมาแบบจางๆ และวัตถุอีกดวงหนึ่งก็คือหลุมดำที่มีมวลประมาณ 5 เท่าของดวงอาทิตย์ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่กลุ่มดาวหมาจิ้งจอกห่างจากโลกประมาณ 8,800 ปีแสง อันดับที่ 7 V404 Cygni V404 Cygni คือไมโครควซาร์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยหลุมดำมวลขนาดใหญ่ประมาณ 9 เท่าของดวงอาทิตย์ และสหายอีกดวงคือดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ประเภท K มีรัศมีใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ 6 เท่า แต่มีมวลเพียง 0.7 เท่า และเนื่องจากดาวทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันมาก จึงทำให้ทั้งคู่ใช้เวลาในการโคจรร่วมกันครบรอบเพียง 6.5 วัน และด้วยแรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำจึงทำให้มวลก๊าซต่างๆจากสหายดาวฤกษ์ต่างหลั่งไหลกันเข้ามาสู่หลุมดำไปสะสมอยู่ที่จานพอกพูนมวล อีกทั้งระบบดาวแห่งนี้ยังเป็นตัวบ่งชี้ที่มีชื่อว่า V อีกด้วย หรือก็คือเป็นดาวแปรแสงที่มีการสุกสว่างเป็นคาบที่ต่อเนื่อง ซึ่งถูกพิจารณาว่าเป็นผลมาจากโนวาที่ระเบิดออกมาเป็นช่วงๆ โดยในศตวรรษที่ 20 มันได้ระเบิดเช่นนี้ออกมาแล้วถึง 3 ครั้ง และในปี 2009 หลุมดำ V404 Cygni ก็ได้กลายมาเป็นหลุมดำแห่งแรกที่ถูกใช้วัดพาราแล็กซ์เพื่อหาระยะทางจากระบบสุริยะด้วยเครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุ จนได้ระยะทางออกมาที่ประมาณ 7,800 ปีแสง และในปี 2019 นักดาราศาสตร์ประกาศว่าพวกเขาค้นพบลำเจ็ตของอนุภาคที่พ่นออกมาจากหลุมดำแบบผิดปกติ ซึ่งมีลักษณะที่ซับซ้ายไปมาเพียงในช่วงไม่กี่นาที และไม่เคยปรากฏเห็นที่ไหนมาก่อน เบื้องต้นนักดาราศาสตร์จึงคาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากปรากฏการณ์เลนส์เทอริงที่เกิดจากปริภูมิและเวลาที่บิดโค้งภายใต้สนามความโน้มถ่วงบริเวณใกล้เคียงกับหลุมดำ อันดับที่ 6 LB-1 ระบบดาวคู่แห่งนี้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ประเภท B 1 ดวง ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 7 เท่า และสหายที่มองไม่เห็นอีกหนึ่งดวงที่ไม่ธรรมดา เนื่องจากมันมีมวลมากกว่าหลุมดำดาวฤกษ์ในก่อนหน้านี้แบบเทียบไม่ติด นักดาราศาสตร์วัดขนาดมวลของมันได้เป็นครั้งแรกจากการวิเคราะห์ความเร็วแนวรัศมีของระบบดาว และถ้าหากข้อสรุปนี้ถูกต้อง นี่ก็เท่ากับว่ามันจะมีมวลมากถึง 70 เท่าของมวลระบบสุริยะเลยทีเดียว ซึ่งจะเข้าข่ายทฤษฎีการเกิดหลุมดำมวลปานกลาง โดยหลุมดำชนิดนี้พบหาได้ค่อนข้างยาก และยากยิ่งกว่าหลุมดำมวลยวดยิ่งเสียอีก สำหรับต้นกำเนิดของมันไม่ได้ถูกพิจารณาว่ามาจากการยุบตัวที่ใจกลางของดาวฤกษ์แบบทั่วไปในก่อนหน้า แม้จะยังมีข้อมูลไม่มาก แต่มีสันนิษฐานอยู่ 3 แบบก็คือ ในแบบแรกหลุมดำชนิดนี้น่าจะเกิดมาจากการรวมตัวกันของหลุมดำดาวฤกษ์ในหลายๆดวง แบบที่ 2 คือเกิดขึ้นมาจากการชนกันของดาวฤกษ์จำนวนมากในกระจุกดาวที่อัดแน่น และแบบที่ 3 เป็นไปได้ว่ามันอาจดำรงอยู่มานานพอๆกับบิ๊กแบงในทฤษฎีที่ชื่อว่าหลุมดำปฐมภูมิ ซึ่งเป็นหลุมดำที่ก่อตัวขึ้นมาทันทีหลังจากเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ได้ไม่นาน อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า LB-1 อาจจะไม่มีหลุมดำอยู่จริงก็เป็นได้ เพราะการเคลื่อนที่ในแนวรัศมีเช่นนี้อาจเป็นผลพวงมาจากการมีอยู่ของสหายดาวฤกษ์ฮีเลียมอีกดวง และถ้ามันมีอยู่จริง มันก็น่าจะมีมวลอยู่ที่ราวๆ 1.5 เท่าของดวงอาทิตย์เท่านั้น ระบบดาว LB-1 ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวคนคู่ อยู่ห่างจากโลกประมาณ 7,000 ปีแสง อันดับที่ 5 Cygnus X1 ระบบดาวคู่แห่งนี้คือสถานที่แห่งแรกที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่ามีหลุมดำซ่อนตัวอยู่จริง แหล่งรังสี X ของมันถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1964 จากเครื่องบินจรวด ซึ่งความเข้มข้นของมันสามารถรับรู้ได้บนโลกเลยทีเดียว และถือเป็นระบบดาวที่ยิ่งใหญ่มาก หนึ่งในนี้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ชนิด O มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ 30 เท่า มีรัศมีใหญ่กว่า 20 เท่า ร้อนกว่าดวงอาทิตย์ 6 เท่า และสุกสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ 400,000 เท่า ในขณะที่หลุมดำมีมวลใหญ่โตถึง 21 เท่าของมวลสุริยะ และจากงานวิจัยในปี 2011 พบว่ามันหมุนรอบตัวเองเร็วถึง 790 รอบต่อวินาที และการที่ไม่พบหลักฐานของเศษซากที่พุ่งออกมาด้วยความเร็วสูงใดๆเลย จึงเป็นไปได้ว่าหลุมดำแห่งนี้น่าจะก่อตัวขึ้นมาทันทีหลังจากที่ดาวฤกษ์ยุบตัว และคาดว่าก่อนหน้านี้มันเคยเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลถึง 40 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ในขณะที่จานพอกพูนมวลก็แผ่ขยายออกไปสู่อวกาศไกลถึง 500 เท่าของขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือราวๆ 15,000 กิโลเมตร พร้อมกับพ่นลำอนุภาคออกมาด้วยความเร็วเฉียดแสง ซึ่งให้พลังงานมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา 1,000 เท่า Cygnus X1 ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวหงส์ห่างจากโลก 6,100 ปีแสง อันดับที่ 4 XTE J1118+480 นี่คือระบบดาวคู่มวลต่ำที่มีการแผ่รังสี X และคาดว่าน่าจะเป็นไมโครควซาร์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยดาวแคระแดงมวล 0.2 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ และหลุมดำดาวฤกษ์มวล 6 เท่าของดวงอาทิตย์ ทฤษฎีกำเนิดหลุมดำแห่งนี้ก็น่าสนใจอยู่ไม่ใช่น้อย นักวิทยาศาสตร์คาดว่าเริ่มแรกนั้นมันอาจก่อตัวขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่งณใจกลางของกาแล็กซีในช่วงต้น และด้วยการระเบิดของซูเปอร์โนวานี้เอง จึงทำให้มันส่งแรงกระแทกออกมาอย่างรุนแรง และทำให้สหายเก่าของมันหลุดลอยออกไป ก่อนที่หลุมดำแห่งนี้จะพเนจรออกมาอย่างเดียวดาย และมาค้นพบกับคู่หูใหม่ ดังเช่นในทุกวันนี้ ระบบดาวแห่งนี้ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวหมีใหญ่ ห่างจากโลกประมาณ 5,700 ปีแสง อันดับที่ 3 GRS 1124-683 สถานที่แห่งนี้ถูกค้นพบโดยหอสังเกตการณ์อวกาศเกรนาดของรัสเซีย และดาวเทียมเอ็กซเรย์กิงกะของญี่ปุ่นในปี 1991 กล้องอวกาศทั้งคู่ตรวจพบแหล่งรังสี X โนวาได้ในวันที่ 9 ของเดือนมกราในปีนั้น และคาดว่าการปะทุของพลังงานเข้มข้นนี้น่าจะมีต้นกำเนิดมาจากหลุมดำ ในระบบดังกล่าว หลุมดำได้ดึงเอามวลก๊าซเข้ามาก่อตัวเป็นจานอยู่รอบๆ เป็นที่รู้จักกันในชื่อจานพอกพูนมวล อย่างไรก็ตามการไหลเวียนของก๊าซเข้าสู่หลุมดำนั้นดำเนินไปอย่างช้าๆ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงค่อนข้างเย็น ระบบดาวคู่แห่งนี้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ประเภท K ที่มีขนาดราว 3 ใน 4 ของดวงอาทิตย์ และมีความสว่างน้อยกว่า 1 ใน 3 และสหายอีกดวงคือหลุมดำขนาดมวลประมาณ 7 เท่าของมวลสุริยะ ที่น่าสนใจคือระบบดาวแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กันเพียง 3.2 ล้านกิโลเมตรเท่านั้น จึงทำให้มันมีคาบการโคจรที่สั้นมาก คือทุกๆ 10.4 ชั่วโมง อีกทั้งบรรยากาศอวกาศด้านนอกเรายังพบเจอกับเศษซากที่หลงเหลืออยู่ของซูเปอร์โนวาที่ให้กำเนิดหลุมดำในอดีตอีกด้วย ระบบดาวแห่งนี้ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวแมลงวัน ห่างจากโลก 5,400 ปีแสง อันดับที่ 2 A0620-00 A0620-00 คือระบบดาวที่ประกอบไปด้วย 2 วัตถุอวกาศได้แก่ ดาวฤกษ์ประเภท K 1 ดวง มีขนาดมวลครึ่งหนึ่งของดวงอาทิตย์ และวัตถุที่มองไม่เห็นอีกหนึ่งดวง ซึ่งมีมวลขนาดประมาณ 6.6 เท่า ที่คาดว่าน่าจะเป็นหลุมดำมากกว่าที่จะเป็นดาวนิวตรอน และวัตถุทั้งสองใช้เวลาโคจรร่วมกันเพียง 7.75 ชั่วโมงเท่านั้น แหล่งรังสี X Nova แห่งนี้ปะทุขึ้นครั้งแรกในปี 1917 และครั้งที่ 2 ในปี 1975 ที่ตรวจพบได้โดยดาวเทียม Ariel 5 ของอังกฤษ เช่นเดียวกับหลุมดำในก่อนหน้ามวลก๊าซต่างๆรอบดาวจะถูกดูดเก็บมาสะสมไว้อยู่ในจานพอกพูนมวล แต่อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของหลุมดำนั้นรุนแรงมากเสียจนทำให้รูปร่างของสหายดาวฤกษ์ของมันถึงกับบิดเบี้ยวไปเลยทีเดียว ระบบดาว A0620-00 ตั้งอยู่ที่กลุ่มดาวยูนิคอร์นห่างจากโลก 3,300 ปีแสง อันดับที่ 1 V723 Monocerotis ซึ่งประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ยักษ์แดงประเภท K มวลเท่ากับดวงอาทิตย์แต่มีรัศมีใหญ่กว่า 7.5 เท่า และวัตถุลึกลับอีกดวงที่มีมวล 3 เท่าของดวงอาทิตย์ ซึ่งวัตถุอย่างหลังนี้มันมีมวลเกินขีดจำกัดของดาวนิวตรอนที่ 2.5 เท่าไปแล้ว จึงเป็นไปได้ว่ามันน่าจะเป็นหลุมดำอย่างแน่นอน และถ้าเป็นเช่นนั้นหลุมดำแห่งนี้ก็จะกลายเป็นหลุมดำที่มีขนาดเล็กที่สุดที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดก็เป็นได้ และนักดาราศาสตร์ก็ได้ตั้งชื่อเล่นให้กับมันไปว่า ยูนิคอร์น ซึ่งสื่อให้เห็นถึงสิ่งที่พบหาได้ยากในอวกาศ ระบบดาว V723 Monocerotis ตั้งอยู่ในกลุ่มดาว Monoceros ห่างจากโลก 1,500 ปีแสง และมาถึงในอันดับพิเศษ นี่คือระบบดาว HR 6819 ซึ่งทุกวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าคือระบบดาวคู่หรือระบบดาว 3 ดวงกันแน่ เพราะยังมีงานวิจัยอีกหลายบทความที่ชี้ไม่ตรงกัน อย่างไรก็ตามหากสถานที่แห่งนี้มีหลุมดำอยู่จริง ก็คาดว่ามันน่าจะมีมวลอยู่ที่ราวๆ 5 เท่าของดวงอาทิตย์ โดยหลุมดำจะโคจรอยู่ร่วมกับดาวฤกษ์ QV Tel A ที่ใจกลางของระบบดาว ซึ่งดาวฤกษ์ A นี้มีมวลอยู่ที่ราวๆ 6 เท่าของดวงอาทิตย์ และมีอุณหภูมิ 20,000 เคลวิน และดาวฤกษ์ B ที่โคจรอยู่รอบนอก ที่คาดว่าน่าจะเป็นดาวยักษ์สีน้ำเงิน และมีอุณหภูมิประมาณ 15,000 เคลวิน ในอนาคต หากข้อมูลระบบดาวดวงนี้มีความกระจ่างขึ้น และได้รับการยืนยันว่ามีหลุมดำอยู่จริง มันก็จะกลายเป็นหลุมดำที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดแทนที่อันดับหนึ่งในก่อนหน้านี้ทันที HR 6819 ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวกล้องโทรทัศน์ อยู่ห่างจากโลกประมาณ 1,120 ปีแสง